นะครับ เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเราได้พูดถึงเรื่องของ Action and Parameter ไปแล้วนะครับ ในส่วนของวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการนำ Action and Parameter นะครับมาต่อยอดในส่วนของ Fulfillment นะครับ ในส่วนของ Fulfillment เนี่ยนะครับ มันก็จะมีในส่วนของ Webhook นะครับ แล้วก็ Inline Editor นะครับ Webhook คืออะไรนะครับ Webhook คือ service นะครับที่ทำการส่งค่า request นะครับ HTTP post เนี่ยไปยัง URL ที่เรากำหนดไว้นะครับ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาจจะเป็น callback ก็ได้นะครับ ที่คอยจับ event ที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าให้เข้าใจเลยเนี่ยก็คือเราจะเขียนโปรแกรมไว้ที่อื่นอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วเราทำการใช้ตัว Line เนี่ยครับตัว webhook นะครับ คอยเรียกนะครับ คอยรับอีเวนต์ต่างๆนะครับส่วน Inline Editor เนี่ย Inline Editor เนี่ยคล้ายๆว่าเป็นการเขียนโปรแกรมไว้บนเว็บนะครับ บนเว็บคล้ายๆเป็นภาษาที่เราอาจจะคุ้นเคยนะ เป็น Node.js นะครับใครที่เคยเขียน Node.js มาก่อนนี่สบายมากนะครับลืมพูดไปเมื่อกี้ส่วนของ Webhook เนี่ย หน้าตาเวลาเราจะส่งอีเวนต์เนี่ย หน้าตาอีเวนต์ก็จะมีประกอบด้วยหลังเหล่านี้ครับ มีพวก type message ต่างๆ ตามเวลานะครับ message ID นะครับต่างๆ ตรงนี้ ใครเป็นคนส่งนะครับ ส่งข้อความแบบไหนนะครับ เราสามารถเอาตรงนี้นะครับ ไปดักจับเพื่อทำการส่งข้อความหากันนะครับ ระหว่าง webhook ต่างๆนะครับ เป็นตัว service ในการส่งนะครับ โอเคนะครับ มาต่อที่ inline ต่อนะครับ inline นี่คือเราสามารถเขียนได้จากตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับนะครับ เราสามารถ add package จากตรงนี้ได้นะครับ เราจะทำ MySQL หรือว่าเขียนตัวพวก service ต่างๆนะครับ ที่ API เขาต้องการเนี่ยเอามาทำการใช้งานได้นะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆของใครนะครับที่ enable แล้วกด deploy แล้วนะครับ มันจะขึ้นให้เราจ่ายบิลนะครับ บิลเนี่ย มันจะให้เราใส่เลขบัญชีไปนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ ผมใช้มาเกือบ 5 เดือนเลยนะ มันไม่คิดตังค์ผมสักบาทนะครับ เพื่อนๆสามารถใส่บัญชีทิ้งไว้นะ ทิ้งไว้ได้นะครับ แต่กรณีเพื่อนๆจะสร้างเว็บขนาดใหญ่เนี่ย สร้างเป็นบอทขนาดใหญ่เนี่ย ผมไม่แนะนำมาเขียนที่ Inline Editor นะ เพราะว่ามันไม่สะดวกนะครับ ที่จะต้องมาเปิดเว็บแล้วต้องมานั่งพิมพ์ตรงเนี้ยนะครับ ให้เพื่อนๆไปทำการใช้ webhook ดีกว่านะครับ ไปผูกกับ callback นะครับ ง่ายกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาสร้างอะไรง่ายๆกันนะครับ ใน Inline Editor นะครับ ผมจะสอนจะใช้วิธีการใช้เช็คเกรดนะครับ เช็คเกรดก็แล้วกัน ให้เพื่อนๆกด create intent นะครับ โอเค เราจะพิมพ์คำว่าเช็คเกรดนะครับ เช็คเกรดนะครับ พอเช็คเกรดปุ๊บนะครับ ในเรื่องเพจนะครับ ให้เราทำการอะไรเราบอกว่า เราจะเสนอข้อความให้ผู้ใช้นะครับ เราบอกว่า กรุณา ไม่ใช่อันนี้เราพิมพ์ว่าเกรด T R A D E นะครับ เกรดต้องการรูปแบบเป็นแบบไหน เราบอกว่าเป็นตัวเลขก็แล้วกันเนาะ value คือตัวแปร จะตั้งชื่อตัวแปรอะไรดี G R A D E นะครับ กดเลยครับ พร้อมมันกรุณา พิมพ์คะแนน ของคุณนะครับ กรุณาพิมพ์คะแนนของคุณ ตรงนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสกอร์ดีกว่านะ ก็คือเราให้เขาพิมพ์สกอร์นะครับ คะแนน กดเซฟดูก่อนนะครับ โอเคลองดูครับ ผมต้องเชื่อมใหม่แล้วเนี่ย โอเคมาแล้วยังไง ที่ไลน์ของเรานะครับ เรามาเปิดไลน์ โอ้เน็ตช้ามากเลยเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่า อะไรนะเมื่อกี้ เช็คคะแนนนะครับ เช็คคะแนน เช็คอะไรนะ เช็คเกรด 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 กรุณาพิมพ์คะแนนของคุณนะครับ เห็นไหมครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมทำการเปลี่ยนชื่อ intent นิดหนึ่งนะ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เช็คเกรดนะครับ เซฟนะครับ เพราะว่าอะไรที่ต้องตั้งภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปสร้างฟังก์ชันนะครับ ในส่วนของ Fulfillment นะครับ โอเค ให้เรากลับมาที่ Fulfillment นะครับ ไปที่ Line Editor นะครับ เราทำการขั้นแรกเลยนะครับ ลงมาล่างสุดนะครับ ล่างสุดให้เพื่อนๆทำการแมปนะครับ intent นะครับ ผมก็เขียนเลยเราก็ลอง intent นะครับ Map นะครับ dot set นะครับ intent เราชื่อว่าอะไร intent เราชื่อว่า check grade นะครับ แล้วก็เช็คเกรดเสร็จแล้ว เราอยากจะตั้งชื่อฟังก์ชันว่าอะไร เราบอกว่าตั้งฟังก์ชันชื่อเดียวกับอันนี้เลยนะครับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ สังเกตดูมันจะขึ้นเครื่องหมายยังไม่ถูกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าฟังก์ชันเรายังไม่ได้สร้างนะครับ ให้เพื่อนๆขึ้นไปข้างบนนะครับ สร้างจากต่อจากตรงนี้ได้เลยครับ เราเขียนฟังก์ชัน ชื่อนี้นะครับ ตามด้วยวงเล็บปิดเปิดนะครับ จะเป็นส่วนของฟังก์ชัน เปิดปิดนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ ให้เราหาคำว่าใส่ตรงนี้ไปด้วยนะครับ agent นะครับ agent ครับเพื่อบอกว่าอะไร เพื่อว่าเราให้มัน response กับ ตอบกลับ ไปยัง LINE bot ของเราได้นะครับ จากนั้นเราให้ลองทดสอบดูก่อนนะครับ agent add นะครับ คือการทดสอบว่าให้มันส่งกลับไปว่าอะไรนะครับ Test นะครับ ลองคำว่า test ดูก่อน deploy ครับ ข้างล่างไม่ error เลยนะครับเมื่อกี้โอเค ส่วนของ deploy ตรงนี้นะครับ มันจะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่า ระบบมันได้ผูกอยู่กับ Firebase นะ Firebase จะเป็นตัว ฟังก์ชันนะครับ ช้ามากนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ มันยังช้ามาก โอเค มาแล้วนะครับ เราลองไปพิมพ์ดูนะครับ เช็คเกรดนะครับ กรุณาพิมพ์คะแนนของคุณผมพิมพ์30สมมุตินะ กดเข้าไปนะครับ สังเกตดูเพราะอะไรนะครับ มันถึงไม่ตอบเรานะครับ เพราะว่า intent นี้นะครับ เรายังไม่ได้เปิดให้ webhook ทำงานนะไอตัว fulfillment ทำงานนะครับ เราไปที่เช็คเกรดของเรานะครับ ทำการลงข้างล่างนะครับ คำว่า fulfillment ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เลือก enable webhook นะครับ ข้างบนนี้นะครับ โอเคทำการกด save เลยครับ โอเค เรามาลองใหม่อีกรอบหนึ่งครับ นี่นะครับ มันจะตอบกลับเรามาว่า test แล้วนะครับ โอเค จากนั้นเราจะเอาตัวนั้นมาประมวลผลนะครับ เพื่อนๆจำตัวนี้ไว้นะสกอร์ตรงนี้นะครับจำไว้ให้ดีๆนะครับ มาที่ Fulfillment นะครับ โอเค เราจะดึงตัวนั้นนะครับ ตัวแปรตรงนั้นมาใช้นะครับ เราก็จะเขียน agent นะครับ dot parameter นานนะครับ มากกว่า โอเค เรางงไปพร้อมๆกันนะ นี่นะครับ มากกว่าให้หมดนะเพื่อนๆ กด deploy ครับ เดี๋ยวรอมันโหลดนะครับเพื่อนๆ รอมันโหลดนะครับ ช้ามากเลยครับ โอเค มาแล้วนะครับ เราเช็คดู เช็คคะแนนนะครับ ลองพิมพ์เมื่อกี้เราพิมพ์เท่าไหร่นะ50นะครับ50ต้องได้เกรด1นะ อาจจะไม่เสร็จเลยลองดูอีกรอบ แน่เกรด1นะครับ ถูกต้อง เราจะเช็คให้ครบนะครับ เช็คเกรด ถ้าเป็น65มันต้องเป็นเกรด2นะครับ แน่ถูกเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเกรด3ล่ะ ต้องได้70ขึ้นต้องเลย7ไป73มาเห็นไหมครับ73ก็ได้ครับ สังเกตดูเห็นไหมครับ ผมพิมพ์อะไร ผมพิมพ์คำว่าเกรด73ไปเลยเนี่ย ลองดูนะ ลองผมพิมพ์คำว่าเกรด เกรด85 85มันจะตอบให้เราเป็นเกรด4เลยไหมครับ มันไม่ต้องแบบยื่นข้อคำถามให้เราก่อนเห็นไหมครับ ก็คือเรารู้เลยว่าเราต้องพิมพ์อะไรนะครับ ระบบมันก็จะรู้แล้วว่าก็คุณตอบมาเลยนะระบบก็จะตอบให้อัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ part นี้อาจจะยาวมากๆนะครับ เพราะว่าเราเจอปัญหาเรื่องของเข้าใจผิดเรื่อง agent นะครับ เมื่อกี้เรื่องของ action parameter ด้วยว่ามันชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ส่วนของไอตัว if else ตรงนี้ด้วยนะครับ ผมสับสนเมื่อกี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันเรื่องของ part หน้านะครับ จะพูดถึงเรื่องของการ บันทึกนะครับ บันทึกข้อมูลใน Database นะครับ แล้วก็การแก้ไขการอัปเดตต่างๆนะครับ ผ่าน API นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันส่วนของ part หน้านะครับสวัสดี